นะครับก็ ทำนี้ครับเมนูผัดกะเพราปลาไหล นะครับ เนื้อปลาไหลเราก็ล้างน้ำเกลือครับได้ไม่คาว นะใส่เนื้อปลาไหลลงไป นะครับ ครับก็เนื้อปลาไหลใส่ไปแล้วครับ อ่า เติมน้ำก้นครกนิดนึงนะครับ ให้เนื้อปลาไหลมันสุก ทิ้งไว้ครับ ก็ปรุงรส ใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับซอสปรุงรสนี่ซอสปรุงรสนะครับ เหยาะซีอิ๊วดำนิดนึง คน นี่ก็รอให้เดือดครับรอให้เดือด รอให้มันเดือดให้เนื้อปลามันสุกเลยครับให้เนื้อปลาสุกเลย จะค่อย ชิมชิมเสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราเสร็จครับปิดแก๊สเดี๋ยว โอเคครับเรียบร้อย มา ก็เสร็จแล้ว ปล่อยให้เดือดอีกสักพักครับ ปล่อยให้เดือดอีกสักพักหนึ่งให้เนื้อปลาสุก ครับ นะ นี่ก็ทิ้งสักพักหนึ่ง เดี๋ยวพอเนื้อปลาไหลสุกก็ดับแก๊สใส่ใบกะเพราใช้ได้ครับ สำหรับเมนูเช้านี้ แฮ่ ก็ ปิดแก๊สครับ ใช้ได้ใส่ใบกะเพรา นะใส่ใบกะเพรา นี่ปิดแก๊สไปแล้ว ก็ปึ๊บ โอเคครับเป็นอันเสร็จ เช้านี้ครับ กับเมนูผัดปลาไหลสวัสดีครับ